เรามาเจอผู้ใหญ่ใจดีแต่นิสัยไม่ค่อยดีกันก่อนเนาะ ล้อเล่นดีไปหมดเลยนะคะขอเสียงตบมือให้ CEO ของเราทั้งสองคนด้วยนะคะพี่โยชิแล้วก็พี่นูนูค่ะ เดินแบบสักหนึ่งแล้ว เดินแบบ อย่าเล่นเลย อย่าไปทางนั้นเลยสวัสดีค่ะสวัสดีโยชิแล้วก็พี่นูนูด้วยนะคะทุกคนขอเสียงตบมือให้
สวัสดีครับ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 ทุกคนเลย
CEO ของเราหน่อย เชิญนั่งพื้นได้เลยนะคะ
อ๋อได้เลยครับ กางเกงตึงมาก
ตึงเพราะ
ตรงหรือตึง
ตึง
เออ
กางเกงตึงมากมันตัวเล็กนะคะ CEO บีบมาเลยวันนี้ขอแบบตลกขอแบบจิกกัด CEO เลยนะคะได้ใช่ไหม
ได้
จัดเต็ม
เราเป็นแบรนด์ที่แบบว่าเราจิกกัดกันง่ายๆแบบเหมือนกับขำๆเพื่อนกันอยู่แล้วไง
พูดแล้วนะอีดอก
อ่ะ
อ๋อได้
ได้เลยคุณแม่
ไม่สมควรสิไม่ได้นะคะตอนนี้นะคะอยู่กับ CEO ของเราทั้งสองท่านนะคะ
ครับ
เห็นหน้าก็รู้แล้วว่า รวยใช่ไหม
อุ้ย
ใช่ปะเนี่ย
สาธุ
สาธุเลยนะคะ
อันนี้ก็ต้องขอแฟนๆ
ทุกวันที่1 แล้วก็15 ทุกวันที่1และ15รวย
อะไรนะคะ 1 กับ 16แม่
ไม่ได้เล่นจริง
หวยประเทศอื่นหวยประเทศอื่นเล่นเล่นเล่นทุกงานนะคะทั้งสองคนหน้าใสไหมเอ่ย นี่เพราะว่าเราเป็นเจ้าของแบรนด์สินค้าที่เกี่ยวกับผิวพรรณอยู่แล้ว
บำรุงผิว
ใช่ครับ
มันดีมาก
เมคอัพ
ใช้เองไหม
ไม่ใช่รถ
อ๋อ makeup เหรอ เป็นอ๋อหน้าใสนี่พอ makeup เหรอ
มันก็ต้อง skincare ด้วย
ยี่ห้อ
เมอ
เมอร์อะไร
เมอร์อะไรไลออน
<laughs> ไปสิงคโปร์เลย
ไปสิงคโปร์บินไปซื้อที่นั่น
เมอร์ซี่นี่
เมอร์ซี่นั่นเองใช่ไหมคะทุกคน
ในนี้มีใครใช้เมอร์ซี่บ้างครับขอดูมือหน่อย
โอ้
แป๊บนึงขอถาม C ตัว C หรือตัว S ตัว C มีใคร S มาเมื่อกี้ ไม่มี อยู่ข้างหลังใช่ไหมเมอร์ซี่นั่นเองตอนนี้คือ10
อ๋อ
ปีของเมอร์ซี่แล้วด้วย
ใช่ครับ
ใช่
ทำไมอยู่ได้ยาวขนาดนี้
ของเขาดีของเขาดี
มันบทส่งเพราะว่าอะไร ทุกคนอ้าว
เพราะว่าอยากให้ตลก เราเป็นแบบกันเอง
บทคำถามส่งมาที่อยู่ได้ยาวถึง10 ปีเป็นเพราะว่า
เพราะว่าของของเราคุณภาพดีจริงๆ เพราะว่ากว่าเราจะออกสินค้าแต่ละตัวมาเนี่ยฮะเราก็ต้องเหมือนกับว่าเป็นการมีการ test กันก่อนแล้วก็คือเราพยายามทำของที่คุณภาพดีที่สุดแล้วก็ในราคาที่ก็ไม่ได้แพงมาก
ค่ะ ถูกต้อง
ครับ ใช่
นี่ก็เลยปีนี้ฉลองครบรอบ10 ปีซึ่ง
10 ปีพอดีเลยใช่ครับ
ตอนนี้มีสินค้าใหม่ออกมาด้วยในปีที่10มันคือ
คือหลาย ๆ คนอาจจะเห็นตัวนี้คือสินค้าล่าสุดของเราก็คือครีมกันแดดนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีเปิดตัวสินค้าอีกตัวหนึ่ง
ที่ไม่ใช่ครีมกันแดดเฮ้ย หรือ
หรือ เอ๊ะ หรือมันคืออะไร
ครีมเรียกแดด ไหมหรือยังไงแบบฉันไม่กันแล้วมันร้อนเหลือเกินฉันก็คือดึงแดดมาเลย
คือสวนกระแสอย่างนี้เหรอ
สวนกระแสเลยเดี๋ยวรอดูนะคะว่าสินค้าใหม่คืออะไรนะคะซึ่ง
ครับว่าคืออะไร
อืม
เขาบอกว่า ตัวสินค้าใหม่นี้ก็คือ เป็นของดีจากประเทศญี่ปุ่นที่การันตีคุณภาพได้เลย
ยังไม่วางขายที่ไหนเลยเปิดตัวให้เห็นวันนี้ที่แรกใช่ใช่ครับ
ที่แรก แล้วก็วางขายอีกทีปีหน้า
ถูกต้องไม่ใช่ครับ
ถูก นานไป
ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปก็เริ่มหาซื้อได้แล้วใช่ครับ
พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะเปิดตัววันนี้วางขายพรุ่งนี้เลย
ใช่ครับ
รวดเร็วรอดูเลยอยากเจอแล้วนะขอถามหน่อยเมื่อกี้พูดถึงสินค้าไปแล้วเราพูดถึงตัวพรีเซนเตอร์หน่อยทำไมถึงเลือกน้องโฟร์ทเป็นพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของเราคะ
ครับ เอาแล้วถ้าไม่ใช่น้องโฟร์ทเราจะเป็นใครได้ล่ะจริงว่า
โอ้
แล้วถ้ามีอีกตัวนี้จะเอาคู่มาด้วยไหม อยากได้คู่ไหม เอาแล้วเอาแล้ว
เจนนี่ก็ส่งแรงเหมือนกันเนาะ
ขายดีเลยนะ40,000 ล้านเลยนะ
โอ้
เอาไหมล่ะถ้าโฟร์ทเจมีไนน์คู่กันซื้อไหมคะ
แล้วถ้าโฟร์ทคนเดียว
พี่นุ่นลงไปคิดสูตรเลยไป
โอเค ด้านหลังอ่ะ RD จัดเต็มสูตรนี้เลย
จัดเต็มอ่ะทำไมคะทำไมถึงเลือกน้องโฟร์ทเป็นพรีเซนเตอร์
จริงๆก็จริงๆอ่ะเราถ้าพูดถึงน้องโฟร์ทเนี่ยเราแอบเห็นออร่าเขาจากตอน F4 แล้ว
ค่ะ
ตอนนั้นเราดู F4 ก่อนแล้วก็แบบ
แม้แต่บทจะอยู่ในบ้านที่แบบโอ๊ยแต่แล้วแต่ออร่าของน้องก็คือ
แล้วเราก็เริ่มแบบว่าเอ๊ะมันแบบลอยมาอยู่ในใจแล้วน้องแบบ F4 บางอย่างแล้วเราก็ตั้งไว้ก่อนเราอยู่ในใจแล้วก็จริงๆอ่ะระหว่างทางเนี่ยมันก็เป็นช่วงที่เราเนี่ยพัฒนาสินค้า
อืม
ตัวกันแดดเราใช้เวลาพัฒนาเนี่ยประมาณจริงก็เกือบ2 ปีนะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็พยายามเนี่ยเฟ้นหาแหละว่าเอ๊ะใครจะเป็นคนที่สามารถแบบเฮ้ยมาสื่อสารหรือเข้ากับสินค้าตัวนี้ได้
ค่ะ
จนกระทั่งเนี่ยมีซีรีส์เรื่องหนึ่ง แฟนผมเป็นประธานนักเรียน
เป็น
ผ่านไปเนี่ยยังไม่ทันจบ EP ยกหูหาโยชิเลย
ว่า
เราได้แล้ว เราได้คนที่จะสามารถสื่อสารเข้ากับสินค้าตัวนี้ของเรา แต่ใช้เวลาตัดสินใจกันไม่นานยกหูกันยิงการเนี่ย2 คนแล้วก็เนี่ย CEO อีก2 ท่านเนี่ยนั่งกัน
นึกว่ายกหูแล้วบอกมึงจ่ายค่าไฟบริษัทด้วยค่ะบริษัทโดนไฟตัดจ้า
ก็มีนะเหตุการณ์นี้
ก็แบบไม่ใช่ตอนนั้นคือพอเราเห็นโฟร์ทในซีรีส์ปุ๊บก็คือใส่ใจโทรปรึกษากันเลย
ใช่ครับแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยนี่แหละน่าจะเป็นคนที่สามารถสื่อสารอย่างนี้เข้ากับสินค้าเรา
ค่ะ
ข้างล่างออกหมดแล้ว
รีบลงเออโอเคอ่ะขอเสียงปรบมือให้ซีอีโอเราทั้งสองท่านนะคะพี่โยชิและพี่ลูลูค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่นะคะอ่ะพอได้รู้เรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะคะพรีเซนเตอร์นะคะรวมถึง Exclusive Event แล้วนะคะ รอติดตามได้เลย ถ้าอีเวนต์สุดพิเศษแบบนี้ไปจัดที่ปอร์โตริโกทุกคนจะไปกันไหมคะ ไปออกค่าตั๋วเองนะไปไหมเอ่ย โอ้เสียงเบามากชุดจะปุ๊บไป คือขอเก็บตังค์ก่อน อย่างนี้นะคะอ้าวแน่นอนนะได้เจอแน่ๆค่ะรอติดตามได้เลยนะคะ แต่ตอนนี้ที่พบเจอกันได้เลย นั่นก็คือพรีเซนเตอร์หนุ่มสุดหล่อสุด cute สุดน่ารักของเรานะคะ พร้อมจะเจอกันหรือยังเอ่ย พร้อมจะเจอกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปเจอเขากันเลยค่ะ
มาให้โฟร์ทปกป้องก่อนทุกเช้านะครับ ด้วยกันแดดเมอร์ซี่วิตามินซีสูตร tone up เนื้อบางเบา ผิว bright ขึ้นทันทีด้วย GOVC วิตามินซีนวัตกรรมใหม่จากญี่ปุ่น เบลอผิวใสไม่ใส่ฟิลเตอร์ ที่ปกป้องผิวคล้ำจากแดดถึง SPF 50+ PA+++ ประสานด้วยพลัง 9 UV filter
เฮ้ย ยังร้อนอยู่เลย เอาวางไว้ดิ
ไปกัน
ไม่ต้องกลัว แค่ใช้กันแดดเมอร์ซี่วิตามินซีสูตร Tone Up ก็เหมือนมีโฟร์ทปกป้องอยู่ในทุกๆวันแล้วนี่นา
กันแดดเมอร์ซี่วิตามินซีสูตร tone up กันแดดฟิลเตอร์ ปกป้องผิว feel แฟน แค่นี้โฟร์ทก็พร้อมดูแลคุณได้ทั้งวัน
ขอเสียงตบมือให้โฟร์ทณัฐวรรธน์ จิโรจน์พิกุล
ครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ตื่นเต้นมากเลยคนมาเยอะมาก ก่อนที่จะไป กิจกรรมสนุกๆเนี่ยผมเตรียมเพลงมาให้ทุกคนฟัง อยู่เฉยๆก็น่ารักนะครับ โอ้ ตื่นเต้นมากเลย
สวัสดีค่ะโฟร์
สวัสดี
สวัสดีค่ะเชิญนั่งเลยค่ะเป็นไงวันนี้โฟร์ทหล่อไหมเอ่ย หล่อขนาดไหนทำมือสิ
อ่า
ถูก มือพันไปหมดเลยนะคะ
ครับวันนี้สงสัยหล่อเป็นพิเศษเพราะว่าใช้เมอร์ซี่ครับ
นี่เมื่อกี้แอบคุยกับ CEO มาแล้วว่าแบบเหตุผลทำไมที่ต้องเลือกโฟร์ทเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยเขามีความแบบบรรยายสรรพคุณมาทั้งหมดเลยแต่พอ
ครับ
เราเห็นเนี่ยบนเวทีเป็นไงออร่าเป็นไง พุ่งมาสุดๆเท่านั้น
ไม่ขนาดนั้นครับไม่ขนาดนั้น
อุ้ยโฟร์ท ไม่จริงพี่พูดจริงเชื่อพี่สิใช่ไหม
ครับครับ
น่ารักหรอออร่าสุดเลยใช่ไหม
โอ้ยตายแล้ว
นี่ โอเคพูดถึงการได้มาเป็นอะไรนะคะโฟร์ท น่ารักเสียงเมื่อกี้ไม่ใช่เสียงนี้นะ
เฮ้ยวันนี้พี่ฟุ๊กมาดูด้วยผม
น่ารักไหมเอ่ย
อ่า
หล่อไหมเอ่ย เสียงเธอสองของคำตอบไม่เหมือนกันเลยนะโฟร์เมื่อกี้เปลี่ยนไปเลยเพราะว่าอะไรความน่ารักมันทำนี่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์นะคะให้กับเมอร์ซี่
เอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
ล่าสุดเลยถามความรู้สึกหน่อยเป็นยังไงบ้าง
ครับก็ดีใจครับก็เป็นพรีเซนเตอร์มาสักพักแล้วครับก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเพราะว่าหน้าตัวเองเนี่ยจะได้อยู่ในเซเว่น
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ก็คือ
ชอบเหรอ
ใช่เพราะว่าแบบมันเป็นแบบว่าซองไงครับมันเป็นซองแล้วก็มีหน้าผมกระติ่งนึงแล้วเพื่อนเพื่อนแบบว่าก็ทักอะไรอย่างเงี้ยว่าเฮ้ยโฟร์ทกูเจอมึงทุกวันเลยว่ะในเซเว่นอะไรอย่างเงี้ยเออก็ตลกดีใช่
มี feel แบบเอ้ยไม่เจอตัวจริงแต่ไงถ้าคิดถึงก็เข้าเซเว่นไปได้อย่างนี้ใช่ไหมเข้าไปเจออย่างนี้
ใช่ ครับแต่ก็ดีครับดีได้มาได้เป็นเขาเรียกว่าอะไรตัวแทนนำเสนอเขาเรียกว่าครีมกันแดดเมอร์ซี่ครับซึ่งมันดีอยู่แล้วครับใช่
ค่ะ นี่ตอนถามตอนร่วมงานหน่อยเราได้เห็นรูปอะไรต่างๆมากมายตอนที่ได้ร่วมงานถ่ายงานกับเมอร์ซี่เนี่ยตอนนั้นเป็นยังไงบ้างบรรยากาศความสนุกสนาน
อ่าโอ้ น่าจะประมาณเดือนสองเดือนแล้วมั้งครับใช่ไหมที่เราถ่าย TVC กัน
ฮะ แป๊บนึงนะ CEO ทำหน้า เธอบริษัทเธอเองนะ
ใช่ใช่ตอนนั้นยังผมยาวอยู่นี่ตอนนี้ผมสั้นขึ้นมาจึ่งหนึ่งแล้วใช่
ประมาณนั้น ค่ะ ไอ้เนี่ย
อ่า
ยังไงมันยังไง
อ่า
ยังไง
ชมอย่างเดียวเลย
ผมจะยาวจะสั้นจึงหนึ่งก็
ถึงผมจะ
ยิ่งพูดว่าสั้นลงมาจึงหนึ่งแล้วมัน
แม้ถึงแม้ว่าแบบว่าผมจะสั้นเนี่ยแต่พอจะมัดใจพี่เจนนี่ได้หรือเปล่า หยอกหยอกอ่ะหยอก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 
เอาไงดีอะเอาไงดีอะอยากลงไปนั่งยืนกรี๊ดกับทุกคนแทนเราไม่อยากทำหน้าที่อะไรแล้วว่า
เออ
มัดได้มัดพี่เลยมัดใจนะอย่ามัดตาสั่งนะ
มาเลย โอเคครับ
มัดใจเท่านั้นนะโอเค
ครับผม
อ่ะบรรยากาศตอนนั้นคือสนุกสนานไหม
สนุกมากครับสนุกมากครับก็ถ่ายทั้งวันเลยครับตั้งแต่เช้ายันเย็นครับก็จะมีชุดนู่นชุดนี่ครับอย่างมีชุดนักเรียนให้ใส่มีชุด
กิโมโนมีไหม
กิโมโนไม่มี
ไม่มียูกะตะไม่มีนะแต่มีหลายชุดเลย
ไม่มีไม่มีใช่ครับก็สนุกดีครับผม
นี่ถ้าเขาให้เลือกแบบหนึ่งชุด ที่อยากใส่อีก
หนึ่งชุดที่อยากใส่อีกก็จะเขาจะเป็นชุดนักเรียนนะครับชุดนักเรียน
แบบ เพราะว่า
มันเป็นชุดนักเรียนแบบว่าอินเตอร์หน่อย มันดูแบบว่าน่ารักดีอะไรเงี้ยชอบ
นี่ โฟร์ทในชุดนักเรียนเป็นไงคะทุกคน
จุดลอยและชมอย่างเดียว
หรอ <laughs> วันนี้ทำอะไรน่ารักหมดเลย
ครับผม
นี่พูดถึงพอเราได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ได้ร่วมงานปุ๊บอีกหนึ่งอย่างที่อยากรู้เลยคือหลังจากเป็นพรีเซนเตอร์แล้วเราได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ของทางเมอร์ซี่แล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างช่วยบรรยายสรรพคุณให้ทุกคนได้ฟังหน่อย
ครับ ที่จริงมันดีมากทุกคนอยากให้ทุกคนลองไปใช้เพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่ากันแดด
ค่ะ
tone up ปกป้องผิว feel แฟนนี่
นี
ปกป้อง feel แฟนยังไงก็คือ
่
กันแดดปกติใช่ไหมครับก็จะเป็นกันแดดปกตินี่แหละ
ค่ะ
<laughs> ผมพูดเลยแต่ว่าพอทากันแดดเมอร์ซี่ตัวนี้ครับก็จะทำให้ผิวสว่างกระจ่างใสมากขึ้นครับใช่แล้วก็ไม่ใช่แค่แบบว่าสีผิวเดียวครับใช้สามารถใช้แบบว่าทุกสภาพผิวได้เลยทุกสีผิวได้เลย
แต่กันแดด ตกใจได้ยินเขาว่าไม่ใช่สีผิวเดียวนึกว่าทาไปแล้วผิวจะเป็นสองสีสามสีไม่ใช่คือทุกสภาพผิว
ไม่ใช่ไม่ใช่ ผิวแล้วสว่างขึ้นครับ
ทุกสภาพผิวใช้ได้หมดเลย
กันแดดได้ด้วย
กันแดดได้ด้วยแล้วก็บำรุงได้ด้วย
ใช่ ใช่แล้ว
นี่แต่ที่สำคัญเซอร์ไพรส์ของเมอร์ซี่ยังไม่ได้หมดแค่นี้ใช่ไหมคะ
ครับผม
มีอีก
มีอีกครับ
ให้โฟร์ทลองใบ้ให้ทุกคนได้รับรู้หน่อยว่า เซอร์ไพรส์มันคืออะไร
เซอร์ไพรส์ของเราก็คือ
ค่ะ โอ้ตื่นเต้น
จับตาดูดีๆนะครับ
จับตาสิคะโฟร์ทบอกให้จับตาค่ะ
คือนี่เดี๋ยวป้ายเป็นท่าให้ดู
แป๊บนึงไม่ต่อยพี่เนาะ พี่สู้นะเห็นกล้ามพี่ยัง
อันนี้คือท่าแล้วทุกคนอาจจะงงว่าคือท่าอะไรมันคือท่าแล้วนี่
นี่คือใบแล้ว
ง
ลง
งงกันหมดเลย
อี
อีกนิดนึงเหรอ
กหนึ่งท่าอีกหนึ่งท่า
มันไม่ดีไม่งามเพราะว่ากลางเซ็นทรัลเวิลด์เลย
แต่มันเกี่ยวกับ
แต่มันเกี่ยวกับ
เซอร์ไพรส์
ผิว อันนี้กันแดดเมอร์ซี่ที่หน้าแล้วใช่ไหมครับแต่ว่ามันเกี่ยวกับผิว
ค่ะ รู้หรือยังรู้กันหรือยัง
รู้กันหรือยัง
มันคือ Body lotion หรอมีอะไรอีก
กันแดดทาตัว
โลชั่นทาผิวกันแดดทาตัวมันจะถูกหรือเปล่า
แล้วทำไมรู้อ่ะ
อ้าว เดี๋ยวสิเขายังเล่นบทให้ทายไม่ถูกอยู่
หยอกหยอกอะไรหยอกอะไรหยอกหยอก
ไม่ใช่นะคะมันคือ
ไม่ใช่
มอร์ฟีนนะคะไว้ฉีดไหล่นะคะเพื่อเพิ่มแบบ
ไม่ใช่หมอผี
ไม่ใช่เลยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เราไปดูเฉลยกันดีกว่าไหมว่า
เดี๋ยวเราไปดูเฉลยดีกว่า
มันคืออะไรโอเคไปโฟร์ทจะทางนี้ค่ะ
โอเค
และนี่ก็คือครีมกันแดดตัวใหม่นะคะที่ทาได้ทั้งตัวนั่นเอง นี่อยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว
นี่ครับ body lotion ครับ
ค่ะใครทายถูกบ้างเมื่อกี้ใครทายถูกทุกคนนะคะ
เก่งมาก
จริงๆทุกคนทายถูกเลยนะคะก็คือเป็น body lotion ของเรานั่นเองนะคะกันแดดได้ทั้งตัวเลยนี่ เขาบอกว่าทาแล้วมันจะดีอ่ะ
ครับ
ทุกคนอาจจะไม่รู้ว่ามันจะดียังไงเราอาจจะ
ใช่
ต้องลองทาให้ทุกคนได้ดูกัน
โห ตายแล้วถ้ากันแดดทาตัวเนี่ยมันจะโห มันจะ เขาเรียกว่ามันจะเซลไป <laughs> เพราะว่ากลาง
มัน หนูอย่าหาพูดอะไรแบบนี้หนูไปพูดคำว่าจึ้งเหมาะกับหนูมากกว่า
มันจะจึ้ง
อันนั้นให้พี่พูดเอง
มันจะจึ้งจึ้งเสียวๆหน่อยนะ
บอกไว้ก่อน
แต่ว่าอันไหนๆไหล่พี่เจนนี่ก็ว่างแล้ว น้องโฟร์ทขอลงครีมบนไหล่พี่เจนนี่ได้ไหม
เธอ แล้วโฟร์ททากันแดดให้อ่ะมันจะไม่เหมือนโปสเตอร์เรื่องหลานม่าใช่ปะ มันไม่ใช่หลานม่าเนาะแบบ
ไม่เหมือนไม่เหมือน
อ่ะเฮ้ยโฟร์ทเห็นภาพขนาดนั้นเลย
ไม่ขับมุกเฉยๆครับขับมุก
ใช่ไหม อ๋อ โอเคอ่ะให้เดี๋ยวให้ลองก็ได้
ครับน่าอยากทาให้เห็นเป็นตัวอย่างครับเพราะว่ามัน
ได้เลยค่ะเนื่องจากแบบมันไม่สะดวกเนาะเป็นของพี่แล้วกันนะคะ
นี่
อะไรนะพี่เจนนี่หน้าเลยนะ ฮะ อันนี้พี่เจนนี่หน้าขิงมาก ก็ไม่รู้แหละโฟร์ทากันแดดให้อ่ะเฮ้ย อ่ะเปลี่ยนอ่ะเหมือนคนจะเกลียดพี่เยอะพี่ขอกินได้ไหม กินนะกินไปเลย โอ๊ยกินจะกินแต่โฟร์ทจะป้อนนะ ดูหน้าดิวันนี้ดูหน้าดิ อย่าทวิตด่าพี่นะ เอาโอเคค่ะ แป๊บนึงนะคะไปข้างหลังเมื่อกี้แล้วพี่ใส่ชุดส้มด้วยเหมือนจะไปปิดทองหลังพระเลยค่ะโฟร์ทค่ะ อะไรตรงนี้ก็ได้ เดินไปอย่างเงี้ยค่ะเดินเข้าข้างหลัง แป๊บนึงนะคะ ขออนุญาตนะคะขอเป็นทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอนะคะแป๊บนึงโฟร์ทจะทาฝั่งนั้นบอกฮึบฮึบมัน ใช่ค่ะ เหมือนมี บุรุษพยาบาลมาดูแลมากกว่า ว่าไม่ทำกับเจนนี่ไม่ฟิลแฟนเลย นี่ เห็นไหมคะว่าเจนนี่มองไม่เห็นค่ะ
อ่า
เป็นไงคะ
มันฉ่ำขึ้นแล้วมันก็สว่างกระจ่างใสขึ้นครับผมนะ
นี่จริงไหมทุกคน
อ่า
จริงใช่ไหมนี
ใช่เลย
่ เพราะว่ากันแดดใหม่ของเราเนี่ยมันดีมากจริงๆนะคะเป็นกันแดดนะคะที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะอันนี้ก็คือมี ปกป้องแดดนะคะทั้ง UVA UVB นะคะแล้วก็ SPF 50 บวก PA บวกบวกบวกนะคะซึ่งอย่างที่โฟร์ทได้บอกไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปย้ำกันอีกทีหนึ่งนะคะถึงความดีงามของมันนะคะคือเป็นกันแดดที่สามารถบำรุงผิวกายได้นะคะปกป้องสูงถึง SPF 50 บวก PA บวกบวกบวกนะคะแล้วก็
ใช่แล้ว
หอมกลิ่นส้มมากเลยนะคะเพราะว่าทำจากส้มนั่นเองเนาะ
ใช่แล้ว
ก็บอกว่าหอมกลิ่นทุเรียนก็ไม่ใช่ นี่คือส้มมาทั้งสวนเลยนะคะทั้งจันทบุรีนะคะคือแค่ทาปุ๊บเราก็คือจะได้กลิ่นความสดชื่นอ่ะเหมือนเราได้กลิ่นส้มมันจะเกิดความสดชื่นแก่ร่างกายเรานั่นเองนะคะที่สำคัญคือช่วยบูสต์ผิวนะคะให้กระจ่างใสด้วยวิตามินอะไรเอ่ย
ครับผม ใช่ ซี
นี่และช่วยให้ความชุ่มชื้นด้วยวิตามินอะไรเอ่ย
นี่
ภาพไม่ชัดเหรอหรือมันเป็นคำหยาบคะเป็นตัวจากวิตามิน
อี
E นั่นเองนะคะสุดท้ายคืออุดมด้วยสารสกัดระดับพรีเมียมนั่นเองนี่
ครับผม
มันดีขนาดนี้ทุกคนซื้อใช้ไหมเอ่ย
ใช่
ซื้อเท่านั้นนะคะอ่ะ พูดถึงความดีงามแล้วอีกหนึ่งสิ่งที่ดีงามมากเลยวันนี้นะคะคือเราจะพรีเซนเตอร์ดีงามที่สุดอยู่แล้วตรงนี้ดีงามเลยนะคะเดินตรงนี้ ไม่มองใครเลยไม่มองห้างเลยมองแต่พรีเซนเตอร์อย่างเดียวแต่อีกหนึ่งสิ่งที่ดีเลยคือกิจกรรมที่จะทำให้ทุกคนได้ใกล้ชิดกับพรีเซนเตอร์ของเราวันนี้เราจะจับฉลากผู้โชคดีนะคะขึ้นมา10 ท่านนะคะเพื่อได้ร่วมสนุกกับน้องโฟร์ทนั่นเอง
ครับ ใช่ อื มมาเลย
ไม่อยากเล่นกันหรอ อยากใช่ไหมคะถ้าอยากนะคะเดี๋ยวเราจะให้น้องโฟร์ทจับผู้โชคดีนะคะเริ่มด้วยเกมแรกนะคะ